10 เดือนของประเทศไทย คุณไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรบ้าง ไม่ใช่ว่าคุณยกให้ใครก็ได้ คุณอยู่ฝ่ายไหนทีนี้ในสภาคุณอยู่ฝ่ายไหนก่อน หรือว่าไม่อยู่ฝ่ายไหนอีก คุณต่อรองเพียงแค่ว่าต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ และก็ยุบสภา ถ้าไม่ยุบตามเวลาคุณถอนตัว แล้วความเดือดร้อนของประชาชนจะว่าไงแสดงว่าคุณไม่รับผิดชอบอะไรเลย การที่ไปยกมือให้และไม่ต้องรับผิดชอบเนี่ยถ้าไอ้คนที่ตัวเองโหวตไปแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ ตัวเองก็ไม่เกี่ยว การเมืองนี่นะครับเล่นบทพระเอกอย่างนี้ได้อะมันคนละเรื่องกับการยึดอำนาจ ไม่ใช่ว่าคุณไปโหวตแล้วคุณไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรี แก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็ยุบสภาอย่างเดียว ก็ไม่มีการยึดอำนาจ เอาตะกาเฮงซวยแบบนี้มาจากไหนรอเก็บชิ้นปลามัน ดูดีเสียสละ การเมืองเด็กๆแบบนี้ใครก็อ่านทัน วันนี้เนี่ยครับก็มีคนมาถามเรื่อง ข้อเสนอของพรรคประชาชน
อืม รัฐบาลชั่วคราว
นะครับ
ช่วยโหวตนายกแต่ไม่ร่วม รัฐบาลด้วย แล้วก็ให้ยุบสภาในสิ้นปี
คือจะชั่วคราวหรือชั่วถาวรก็ตามแต่ว่าสาระหลักก็คือว่าอย่างนี้
ค่ะ
วันนี้ก็ไปอธิบายตามสื่อสารมวลชนแต่อธิบายในรายการนี้ครั้งว่า
ค่ะ
สมมุติว่ายุบสภาสิ้นปีจากนี้ก็ถ้านับเดือนนี้ด้วยสมมุติว่า6 เดือนเอา
ค่ะ
บวกนี่นะครับถ้าจะมีการเลือกตั้ง นะครับต้องเลือกภายใน60 วัน
ค่ะ
เวลาเลือกตั้งไม่น้อยกว่า45 วัน
ค่ะ
นะครับหลังจากการยุบสภา กว่าจะรับรองการเลือกตั้งก็อีก1 เดือนตีว่า60 วันบวก1 เดือนก็เป็น 3 เดือนแล้ว
90 วันค่ะ
นะครับของเดิม6บวกใหม่เนี่ยนะครับ3ก็เป็น 9นะครับหลังจากนั้นเอา
ค่ะ ค่ะ
มีการเลือกตั้งแต่ประธานสภารองประธานสภา นะครับการเจรจาในการจัดตั้งรัฐบาล นะครับสมมุติว่า ใช้เวลาอีกเดือน
ค่ะ
นะครับหรือ2 เดือน
อืม
ก็เวลาเนี่ยครับปาเข้าไปของเดิม6บวกไอ้นี่5ก็เป็น11 เดือน
11 ค่ะ
นะครับหรืออาจจะครบปีก็ได้
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับรอยต่อ เรื่องการใช้จ่ายงบประมาณ
อืม
นะครับก็แน่นอนขณะนี้ใช้งบประมาณแผ่นดินปี
ค่ะ
68นะครับพอสิ้นกันยา1 ตุลาก็ปี
ค่ะ
69มันก็จะคาบเกี่ยว
อา
ของการใช้งบประมาณถึง2 ปี ทีนี้ข้อเสนอของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับดูแมนหรือวูแมนมาก นะครับก็คือหมายความว่า
โหวตให้แต่ไม่ร่วมรัฐบาล
อันนี้นะครับผมก็ต้องใช้สิทธิ์เห็นต่างอีก
ยังไงคะ
ผมไปอธิบายในรายการถกไม่เถียงก่อนหน้านี้
ค่ะ
หนึ่งก็คือว่าในระยะอย่างต่ำ10 เดือน
ค่ะ
นับเวลาเนี่ยนะครับที่ผมอธิบายปฏิทินเนี่ย ใช้งบประมาณ2 ปี
อืม
นะครับปีแรกก็บางส่วนนะครับแล้วก็ปีที่2ตั้งแต่เริ่มใช้ไปเลย
อืม
นะครับก็คือหมายความว่าปีนับปีงบประมาณ1 ตุลาไปมันคาบเกี่ยว
ค่ะ
นะครับงบประมาณปีละเนี่ยนะครับจะ 3.4 3.5 ล้านล้านนะครับและงบคงเหลือในปี
ค่ะ
68ก็ตีว่านี่นะครับอาจจะ อาจจะ4 จุดล้านล้านหรือ5 จุดล้านล้านไป ปัญหาก็คือว่าการไปยกมือให้ โดยไม่ไปเข้าไปเป็นรัฐมนตรีเป็นการยกมือให้เปล่า
อืม
แลก2ข้อ
ค่ะ
1ก็คือแลกกับการร่างรัฐธรรมนูญใหม่
ค่ะ
นะครับหรือแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
2ก็คือเมื่อครบ6นะครับเมื่อสิ้นปี
ค่ะ
ก็ต้องยุบสภา
ค่ะ
ถ้าไม่ยุบสภาก็จะถอนตัวออกมารัฐบาลก็จะคว่ำแต่อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่แค่สิ้นปีมันต้องบวกอย่างน้อย5 เดือน
ค่ะ
นะครับในการเลือกตั้งและกระบวนการรับรองจนกระทั่งที่มาของรัฐบาลใหม่ ทีนี้เนี่ยนะครับ เอาระยะเวลาคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับ300
ค่ะ
กว่าวันเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนที่สุดมันเป็นเวลาที่นานมากนะ การที่จะตีเช็คเปล่า นะครับว่าโหวตให้แต่ไม่ไปเป็นขอเรื่องรัฐธรรมนูญอย่างเดียวแล้วก็ยุบสภา ก็คิดว่าจะได้ชัยชนะใหญ่กัน แต่ว่าเป็นการคิดบนพื้นฐานของความไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องชาติบ้านเมือง เพราะแน่นอนที่สุดนั้นถ้าคุณไปโหวตกลายเป็นเสียงข้างมากนั้น คุณมีนโยบายที่ใช้ในการหาเสียงเนี่ย ถึง300ข้อ
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยครับคุณอาจจะมองว่าพอได้รัฐธรรมนูญใหม่เลือกแล้วก็เลือกตั้ง ยุบสภาเลือกตั้งคุณอาจจะได้คะแนนมาถล่มทลาย แต่10 เดือนของประเทศไทย คุณไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรบ้าง คุณอยู่ฝ่ายไหนทีนี้ ในสภาเอาคุณอยู่ฝ่ายไหนก่อน
ค่ะ
นะครับคุณก็ต้องอยู่ฝ่ายรัฐบาล หรือว่าไม่อยู่ฝ่ายไหนอีก
อืม
ทีนี้เมื่อคุณเป็นรัฐบาลนั้นเนี่ยนะครับโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย แม้ว่าที่พรรคเนี่ยนะครับ ไม่มีแคนดิเดตเหลือแล้วก็ตาม แต่คุณก็ต้องเข้าไปบริหารประเทศ เช่น นะครับ นอกจากเงื่อนไขเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญและยุบสภาเนี่ย คือมันง่ายไป นะครับเขาเรียกว่าคิดเอาแต่ได้ แต่ว่าหน้าที่เนี่ยนะครับของการบริหารประเทศ
ค่ะ
นะครับคนก็จะได้เห็นฝีไม้ลายมือของคุณในร่วมระยะเวลา10 เดือนเนี่ย นะครับสมมุติว่านะครับคุณมีแนวทางเรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
ค่ะ
คุณก็ต้องรับไปแก้ดิ นะครับเวลาคุณวิพากษ์วิจารณ์
อืม
นะครับนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พาณิชย์เกษตรหรือกระทรวงอื่นใดที่เกี่ยวข้อง กับทางเศรษฐกิจผมยกตัวอย่างเนี่ย คุณก็ต้องไปโชว์ให้เห็นว่าคุณไม่มีนโยบายที่แตกต่างอย่างไร
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณยกให้ใครก็ได้ ใน10 เดือน
อืม
นะครับแต่คุณต่อรองเพียงแค่ว่าต้องร่างรัฐธรรมนูญ หรือว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญและก็ยุบสภาถ้าไม่ยุบตามเวลาคุณถอนตัว แล้วความนะครับความเดือดร้อนของประชาชนจะว่าไง
อืม
นะครับเช่นว่าความเดือดร้อนเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเนี่ย
ค่ะ
เรื่องการตกงานว่าไง เรื่องปัญหานะครับเรื่องดินแดนว่ายังไง แสดงว่าคุณไม่รับผิดชอบอะไรเลย คุณหมายความว่าเอาเฉพาะนี่ครับปลีกวิเวก นะครับก็คือหมายความว่าไปโหวตให้ นะครับในท่ามกลางประเทศที่เป็นแบบนี้
อืม
แล้วก็ ไม่ได้เกี่ยวว่าความสำเร็จในการบริหารอย่างไร
อืม
เห็นไหมโดยที่คุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไร
อืม
ดูรอนะครับสละนะครับที่จะไปยกมือให้ใคร
ค่ะ
และไม่รับตำแหน่ง ไอ้นี่ประเทศไทยนะ
อืม
แล้วคุณหาเสียงเลือกตั้งไว้ยังไง แล้วคุณจะเสนอนโยบายไว้ยังไง นะครับเพราะนี่นะครับในกระดานทางการเมืองเนี่ย ถ้าคิดง่ายๆก็เห็นว่าประเทศ มันเดินอยู่ภาวะที่แก้ไขปัญหาต่างๆนี่ยาก
ค่ะ
นะครับแต่ประเทศมันก็ต้องมีรัฐบาล
อา
นะครับถ้าคุณได้โชว์เหนือกว่าเนี่ย อภิปรายเนี่ยนะครับเหนือกว่ารัฐบาลเนี่ยที่ผ่านมานั้นคุณก็ต้องไปโชว์ให้เห็นเหมือนกันว่า คุณมีศักยภาพหรือมีปัญญา
อืม
ระยะเวลาเนี่ยนะครับบวกลบกันประมาณ10 เดือนนั่นเนี่ย นะครับถ้ามุติคุณทำได้ดีคุณก็ไปฉลุย
ค่ะ
นะครับทำตรงกันข้ามคนก็เข็ดหลาบไปตามๆกัน
อืม
แต่ว่าหลักใหญ่ก็คือว่าการเสนออะไรเนี่ย โดยไม่ต้องรับผิดชอบ ก็เห็นอยู่แล้วว่าใครพาก็พายากนะทีนี้
อืมอืม
นะครับเพราะว่า สภาพบ้านเมืองก็เห็นเนี่ยนะครับว่า ไม่ใช่ง่าย
ค่ะ
นะครับกับการที่จะมาฟื้นประเทศ
ค่ะ
แต่ปล่อยรัฐบาลเดิมบริหารต่อไปไอ้นี่หนักอยู่
อืม
นะครับวันที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย ถูกสั่งยุติปฏิการปฏิบัติหน้าที่หุ้นขึ้น
<chuckles>
นะครับ
เกือบ20จุด
เพราะว่าอะไรครับว่าเห็นไหมมันสะท้อนให้เห็นว่าปัญหามันคืออะไร
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อเนี่ยนะครับคุณบอกว่า วันหนึ่งเนี่ยครับปล่อยบ้านเมืองเดินไปถึงทางตันไม่ได้
อืม
บ้านเมืองก็ต้องมีนายกแต่โหวตให้โดยไม่ต้องรับผิดชอบอะไร
ค่ะ
คือคนเป็นนักการเมืองนั่นเนี่ย คุณต้องมีความรับผิดชอบต่อประชาชน
ค่ะ
และประเทศชาติ การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น นะครับไม่ใช่ว่าถ้าไปรับผิดชอบเรื่องการบริหารประเทศ แล้วคุณจะแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้ นะครับ คือหมายความว่าฝ่ายนิติบัญญัติบริหารมันทูอินวันอยู่แล้ว ในทางปฏิบัติ
ค่ะ
แต่การเสนอแบบไม่ต้องรับผิดชอบเพราะว่าถ้าขืนเนี่ยนะครับบริหารไม่เข้าตาเห็นไหม
อืม
เลือกตั้งครั้งหน้าก็มีผล
อื
เห็นไหมแต่ว่าข้อเสนอนี่ดูดี
ม เออ
ข้าพเจ้า
กำลังจะมองพยายามมองในมิติของพรรคประชาชนว่าก็เพราะว่าเขาไม่อยากจะให้เกิดการยึดอำนาจหรือมันไปเข้าสู่วังวนเดิมอะค่ะ
ก็นี่ไง
ก็เลยแสดงความรับผิดชอบว่าเดี๋ยวจะหาว่ากระหายอำนาจอยากไปเป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ร่วมรัฐบาลหรอกแต่ขอว่าภารกิจหลักคืออย่างนี้
เอาแล้ว
แล้วก็ทำงบประมาณในเรื่องที่จะ แก้ไขปัญหาปากท้องแล้วก็ฝ่าฟันกับเศรษฐกิจตอนนี้ไปนี่คือเงื่อนไขที่ได้มีการนำเสนอแล้ว
ก็นี่ไง
ค่ะ
คุณไปโหวตเลือกนายก แล้วคุณไม่เข้าไปร่วมรับผิดชอบ
อืม
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ คุณตีเช็คเปล่าไปให้เขาได้ไง
อืม
เพราะว่าคุณเป็นนักการเมือง คุณไปหาเสียงกับประชาชนและคุณจะเสนอนโยบาย300ข้อไว้ทำสากกระเบืออะไร เห็นไหม
ค่ะ
คือคนไม่ได้มองมุมนี้มุมมองหล่อมุมมอง
อา
ข้อเสนอโอ้โคตรแมนเลยว่ะ
ค่ะ
วูแมนเลยเว้ยนี่เดี๋ยว แยกเพศใดเพศหนึ่ง
<chuckles>
แต่ว่าหลักเนี่ยนะคนลืมคิดไปว่าการที่ไปยกมือให้และไม่ต้องรับผิดชอบนะ เอาเฉพาะส่วนที่ตัวเองจะได้ เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญและก็ยุบสภาตอนสิ้นปีและตัวเองก็ไปวาดหวัง
อา
นะครับว่าเลือกตั้งครั้งหน้าจะถล่มทลาย
อืม ค่ะ
เพราะ ถ้าไอ้คนที่ตัวเองโหวตไปแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ตัวเองก็ไม่เกี่ยว
ค่ะ
การเมืองนี่นะครับ เล่นบทนี่นะครับเล่นบทพระเอกอย่างนี้ได้อะ
อืม
คุณต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบดิ
ค่ะทีนี้ดิฉันพยายามที่จะตั้งคำถามในมุมของพรรคประชาชนนะคะคุณจตุพรว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่พยายามที่จะฝ่าทางตันด้วยวิธีการแบบนี้แล้วเกิดการเข้ามายึดอำนาจเนี่ยความเสียหายมันจะไม่เกิดขึ้นแค่สิ่งที่คุณจตุพรบอกว่ามันจะกระทบงบประมาณรายจ่าย2ปีหรือการบริหารเศรษฐกิจที่มันจะบางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่แค่10กว่าเดือนหรือเกือบปีหนึ่งแต่มันจะกลายเป็นอาจจะอยู่ยาวเหมือนลุงตู่ก็ได้
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการยึดอำนาจไม่ยึดอำนาจ ข้อเสนอนี่เป็นคนละเรื่องกัน
คือพยายามฝ่าทางตันให้การเมืองแก้การเมืองโดยที่ไม่ให้มันอยู่ในบรรยากาศแบบนี้
ก็มันคนละเรื่องกันไง ก็การที่คุณไปโหวตเนี่ย แสดงว่าคุณไปเป็นเสียงข้างมากร่วมกับเขาเนี่ย มันคนละเรื่องกับการยึดอำนาจ นะครับเช่นว่าปล่อยทางตันมันไม่ตันอยู่แล้วนักการเมือง นะครับมันก็ดิ้นกันไปจนได้ แต่คุณนำเสนอเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเงื่อนไขการยึดอำนาจ คือการทุจริตฉ้อฉลแตกแยกหมิ่นพรหมเดชานุภาพแทรกแซงองค์กรอิสระทรยศชาติออก ก็มีเหตุผลไม่กี่ข้อ
ค่ะ
รวมกระทั่งฝ่ายค้านไม่ทำหน้าที่ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามมันคนละเรื่อง ว่าคุณไปโหวตให้เขาเนี่ยถ้าไม่โหวตแล้วจะยึดอำนาจใครจะยึดอำนาจ คือเหตุผลเนี่ยนะครับยังอธิบายเหมือนชาวนาไปกู้ธกส.ในอดีตได้ไง อธิบายคนไม่รู้เรื่องทางการเมืองได้ยังไง มันคนละเรื่องกับการยึดอำนาจ ไม่ใช่ว่าคุณไปโหวต แล้วคุณไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็ยุบสภาอย่างเดียวก็ไม่มีการยึดอำนาจเอาตรรกะเฮงซวยแบบนี้มาจากไหน นะครับมันคนละเรื่องกันแน่ นะครับเพราะฉะนั้นหลักที่สำคัญคือ การเมืองเนี่ยมันมาพร้อมกับความรับผิดชอบ
ค่ะ
เพราะนี่นะครับสิ่งที่สำคัญคือว่าคุณอาสาคุณมีนโยบาย และคุณก็วิพากษ์ไอ้พวกนี้เนี่ยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจผิดพลาด คุณก็ได้เวลาโชว์เนี่ยตั้ง10 เดือนกว่านะ ก็พอๆกับเวลาที่คุณอุ๊งอิ๊งอยู่เนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั่นเนี่ย ผมก็มองว่าเนี่ยนะครับ ก็ได้พิสูจน์ให้สิ้นสงสัยไป แต่ว่าถ้าคุณคิดง่ายๆว่า อย่างที่ผมบอกตรรกะคิดเอาแต่ได้
ค่ะ
เอายกมือให้
อืม
ต้องสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้เสร็จยุบสภา
อืม
นะครับไอ้รัฐบาลชั่วคราวที่คุณบอกเนี่ย
ค่ะ
จะชั่วถาวรชั่วคราวก็ตาม พอแก้ไขอะไรไม่ได้คุณก็ไม่ต้องรับผิดชอบ
อืม
นะครับคุณกลายนี่ครับเป็นผู้จุดประกายความหวัง
รอ
ได้เหรอบ้านเมืองเป็นแบบนั้นนะ
อืม
และไอ้ช่วง10 เดือนนั้นนะ และไอ้คนไทยก็ต้องรับทุกข์จากไอ้หล่อของคุณนะ ฮะ
อืม
เพราะไอ้ตรรกะวิบัติแบบนี้ในคุณอธิบายใครก็ฟังได้แต่ว่าคนที่มันผ่านสภาและท้องถนนอย่างผมเนี่ย นะครับผมเห็นว่ามันตรรกะวิบัติ นะครับและมันไม่ตรงกับความเป็นจริงก็คือหมายความว่ารอเก็บชิ้นปลามัน ดูดีเสียสละ
อืม
นะครับมันจะมีทางตันได้ไง นะครับเอาผมยกตัวอย่างว่าการไปโหวตเปล่าๆและคุณไม่ต้องรับผิดชอบเลยไอ้นั่นไอ้ความที่ไม่ต้องรับผิดชอบมันคือประเทศ
อืม
นะครับว่าช่วง10 เดือนนี้ นะครับที่คุณไปยกมือให้
ค่ะ
นะครับแล้วคุณก็ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรเลยกันนั้นคุณจะการันตีได้ไงว่าบ้านเมืองจะไม่เสียหาย
อืม
นะครับเพราะคุณก็รู้ว่ามันแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ไง
ค่ะ
นะครับและตัวเองไม่ต้องการจะรับภาระดูดีและพอเลือกตั้งเนี่ยนะครับยังไม่เคยมีประวัติเรื่องการบริหารประเทศ นะครับก็ไปสร้างความหวังต่อ
อืม
ผมก็บอกว่านี่ไง มันมีโอกาสโชว์แล้วไง ว่าคุณมีศักยภาพจริง แล้วครั้งหน้าเนี่ยนะครับถ้าคนเห็นซึ่งศักยภาพของคุณ คนก็เลือกต่อแต่ถ้าคุณไปนั่งแล้วคนเข็ดหลาบคุณก็ไม่เลือกต่อก็เท่านั้น
อืม
แต่สำคัญก็คือว่าไอ้เกือบ10 เดือนหรือ10 เดือนเศษเนี่ย
ค่ะ
จะปล่อยให้บ้านเมืองโดยไม่ต้องรับผิดชอบแบบนี้
อา
นะครับขอดูหล่อเพื่อจะเข้าไปนะครับเข้าฮอตในชิ้นปลามัน การเมืองเด็กๆแบบนี้ใครก็อ่านทัน
อืม
นะครับเอาผู้ใหญ่ด้วยถอนคำว่าเด็กเอา
อะทางออกที่ดีที่สุดตอนนี้คุณจตุพรมองว่าการเมืองควรไปยังไงคะ
ก็ไปตามวิถีทางของการเมือง
ค่ะ
อย่าผิดธรรมชาติกันดิ
อืม
ธรรมชาติก็มีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
ค่ะ
ไอ้นี่เป็นกองกำลังไม่ทราบฝ่าย มีที่ไหน
อืม
เนี่ยครับก็คือหมายความว่า จะมีบารมีนอกเหนือรัฐบาล
ค่ะ
ถ้ารัฐบาลไม่ทำก็พร้อมจะถอนตัว
อืม
นะครับและตัวเองก็โชว์ นะครับทั้งที่ตัวเองต้องเข้ามาร่วมรับผิดชอบด้วย
ค่ะ
ถ้าการเมืองมันเดินมาถึงตันว่าคุณวิ่งไปไม่ได้ในซีกนั้นไปไม่ได้แล้วเนี่ย นะครับมันก็ต้องมากำหนดอีกซีกหนึ่ง นะครับและคุณก็จะได้โชว์ฝีไม้ลายมือไง นะครับแต่ข้อเสนอเนี่ยคุณกล่าวว่าพอเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ตัวเองยังไม่ผ่านการบริหารยังไม่มีรอยตำหนิเนี่ย
ค่ะ
คือมันง่ายไปว่านะครับแต่ว่าไอ้การโชว์ดูดีของคุณเนี่ย มันแลกกับความเสียหายของชาติได้ไง
อืม
คุณมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาชาติไอ้ความเก่งทั้งปวงที่พูดกันนั้นมันจะได้รับการพิสูจน์ไง
อืม
คือมุมเนี้ยคือคนไทยมันเผลอคิดไปเอาเขาแฟร์
อืม
นะครับกำลังลดทางตันมันจะตันยังไง
เออแก้ทางตันไม่เอาเก้าอี้รัฐมนตรีด้วยเขาแย่งกันขนาดไหนก็ไม่เอา
ยัง ก็ส่งเลือกตั้งทำไม มันปัญหาก็คือว่า ถ้าอีกซีกหนึ่งมันไปไม่ได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับพอมาถึงคราวแสดงว่าไอ้การที่คุณไปโหวตให้เนี่ย นะครับ ซึ่งเนี่ยนะครับก็โหวตให้กับซีกที่เป็นฝ่ายค้านปัจจุบันเนี่ยคุณจะไปโหวตให้พรรคเพื่อไทยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะเขาก็เกาะกลุ่มกันนั้นยกเว้นเขาไปไม่ได้แล้วมีบางส่วนเนี่ยเข้ามาร่วมแล้วคุณก็เข้าไปนะครับเข้าไปเป็นตัวชี้ขาด
อืม
นะครับในซีกนี้ นะครับไม่ใช่ซีกรัฐบาลปัจจุบันเห็นไหมพอมาชี้ขาดเสร็จก็เล่นบทหล่อว่า มีหน้าที่โหวตให้ไม่ขอรับตำแหน่ง
อืม
แล้วทีนี้ยังไง คุณก็ต้องการแค่รัฐธรรมนูญภายในเวลากำหนดถ้าไม่ได้คุณถอนตัว นะครับเล่นขายข้าวขายหม้อข้าวแกงเลียงก็ได้ยังไง
อืม
นะครับไอ้นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า คนที่เขาเลือกเนี่ยนะครับมันต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ แต่คุณมีฝีมือเนี่ยนะครับก็คือหมายความว่าขนาดมีเวลาเท่านี้
ค่ะ
คุณยังได้แสดงสัญญานุภาพได้ขนาดนี้มันก็ได้พิสูจน์ได้สิ้นสงสัยและถ้าคุณมีความสามารถจริงคนก็เลือกคุณต่อ
อืม
นะครับคุณหลอยถ้อยคนก็ไม่เลือกไปก็เท่านั้นแหละ
อืม
การเมืองมันอยู่ตรงนั้นหรือจะเข็ดหลาบไปตามๆกัน
อืม อืม
คุณก็จะได้พิสูจน์นี่ครับ ถ้ามันมาถึงจุดที่คุณว่าเนี่ย นะครับวันหนึ่งคุณเป็นตัวกำหนด
ค่ะ อา
คือการเมืองเนี่ยมันจะเอาดีอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ
มันต้องรับผิดชอบต่อชาติบ้านเมืองด้วยเช่นเดียวกัน
อืมคือถ้าจะโหวตก็ต้องเข้าไปร่วมบริหารด้วย
อ้าว ก็หลักไงก็บ้านเมืองคุณจะปล่อยเขาได้ยังไงล่ะ
ค่ะ
คุณโหวตคุณก็รับผิดชอบแล้วคุณชี้คนเป็นนายกรัฐมนตรีแต่คุณก็ต้องเข้าไปร่วมบริหารกับเขาอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับคุณไปโหวตแล้วดูดีเพราะคุณไม่ต้องการรับผิดชอบคุณก็รู้ว่าบ้านเมืองไปยากเนี่ย
อืม อืม
เห็นไหมแล้วเสร็จแล้วก็ไปทำหล่อตอนเลือกตั้งอะ
ค่ะ
มันไม่แฟร์กับแผ่นดินไม่แฟร์กับชาติบ้านเมืองไง
อา